สวัสดีช่วงค่ำเช้าวันที่8เอ้ยค่ำหรือเช้าค่ำไม่ใช่เช้าวันที่8วันนี้ทำอะไร ร้อยพวงมาลัย
ร้อยมาลัย สงกรานต์ประสบการณ์
วันที่8 เมษายนยังอีกหลายวัน
ต้อนรับสงกรานต์
นี่ย้ายมาขายที่ใหม่ ย้ายมายังไม่ได้ขายสักพวงเลย
รอก่อน
นะครับต้องลอง
ต้องลองก่อน หาลูกค้าหน่อย
ไม่ได้ขายมากี่วันละ
4-5 วันแล้ว
วันนี้เลยย้ายมาที่ใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
รถผ่านเยอะนะเนี่ย แต่คงไม่ต้องขายตอน 2 ทุ่มหรอกมั้ง
<laughs>
อันนี้พวงละเท่าไหร่
พวงละ10 บาท
10 บาท
10 บาทค่ะดอกใหญ่ๆเลยนะคะ
ต้นทุนกี่บาท
ถูกก็ปาไป5-6 บาทแล้ว
ต้นทุน5 บาทกำไร5 บาท
ทำไม5 บาทครึ่งหนึ่ง
ต้องขายวันหนึ่งเป็น100 พวงนะถึงจะได้ค่าแรง วันนี้จะร้อยกี่พวง
ขอลองก่อนสัก20 พวง
โอ้ยไม่ทันหรอก ลองก็เป็นโอ้โห20 พวง200กำไร100เดียว
อ้าว ที่ใหม่ที่ใหม่
ที่ใหม่อ่ะที่ใหม่ประเดิมแม่ค้าใหม่อ่ะ
เดิมไหมคะใหม่
แม่ค้าใหม่ชื่อแม่ค้าหมีอ่ะ
อืม
หนึ่งพวงใช้เวลาร้อยประมาณกี่นาทีนาทีกว่า
นาทีกว่า
ๆชั่วโมงหนึ่งประมาณ40 พวง ใช่ไหม
ใช่
ไม่คิดอยากจะไปทำอย่างอื่นนะ
คิดอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อายุเยอะแล้วใช่ไหม
อายุเยอะแล้วค่ะ ก่อสร้างก็ไม่ไหวเหนื่อย
หิ้วปูนไม่ไหวหรอกนะ
หิ้วปูนไม่ไหวแล้วค่ะ
แต่ผัวทำก่อสร้างอยู่นะ เงินเครื่องมือผัวเต็มไปหมด ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะขายดีอะนะ
ขอให้ขายดีๆ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อุดหนุนนะใครดูบ้าง มีดูอยู่2คนเนี่ยนะ
<laughs>
บอกใครวะ
บอกใครวะ มีมือมีครูเนี่ย มีคนดู
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง เปิดร้านเปิดกี่โมง
6 โมงเช้านะคะ
6 โมงเช้าปิดกี่โมง หรือขายทั้งวัน
ขายทั้งวันค่ะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาอัปเดตอีกที นะ
ค่ะ